สวัสดีครับ วันนี้นะผมจะมารีวิวแบงก์กาโม่นะครับผม มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนี่ยผมแบงก์กาโม่นะครับผม นี่เป็นไงทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวเรามาเปิดให้ดูเลยเนี่ยผมเดี๋ยวผมซูมให้ดู เห็นว่าทุกคน เห็นไหม เป็นรูปอนิเมะต่างๆนะครับผม อันนี้แบงค์20นะครับผม เห็นไหม อันนี้แบงค์50มาเรามาดูข้างในกัน มันมีแบงค์อะไรบ้าง มีแบงค์50อยู่กี่ใบนะ มีแบงค์50 2 3 4อันนี้แบงค์10นะผม เอามาให้ดูให้หมดเลยแล้วกันอ่ะนี่แบงค์50 2ใบแบงค์10แบงค์13บอกแบงค์13แบงค์20 1แบงค์100 2 3 3แบงค์100 3แบงค์500 2 3แล้วก็แบงค์พันแบงค์พัน2นะครับผม เนี่ยผมเห็นไหม อีกซองหนึ่งก็น่าจะเหมือนกันนะครับผม เหมือนกันไหมต่อดูข้างหลัง ใช่เลยเหมือนกันเลยทุกคน อันนี้ซองที่ยังไม่ได้แกะอันนี้ซองแกะแล้วนี่ มีตัวละครแบงค์อันนี้แบงค์พันนะครับแบงค์พัน แบงค์พันเราแยกไว้ตรงนี้ก่อนนะ นี่แบงค์ร้อยตรงนี้นี่แบงค์ร้อยนะครับผมนี่แบงค์ร้อยนะครับ เห็นไหม นี่ก็แบงค์ร้อยนะครับผม แบงค์ร้อยเราแยกไว้ก่อน ต่อไปแบงค์พัน เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมแบงค์พันมีใบเดียวอ่ะทุกคน เนี่ยมีแค่ใบเดียวเองเนี่ย นะแบงค์พันนะครับผม แบงค์พัน มีใบเดียวเองทุกคน ต่อไปแบงค์20แบงค์20มีกี่ใบเดี๋ยวดูก่อนนะ แบงค์20ก็มีใบเดียวทุกคนแบงค์20มีใบเดียวนะครับเนี่ยแบงค์20นะครับ ต่อไปเป็นแบงค์10เอ้ยไม่ใช่ดิต่อไปแบงค์500นี่แบงค์500นะครับผม500เราแยกไว้ก่อน นี่ นะครับ ต่อไปแบงค์50นะครับนี่แบงค์50นะครับ แบงค์50มีเยอะ อันที่มีเยอะสุดก็นี่ไงแบงค์20อ๋อแบงค์20อยู่ข้างใต้นี่เองตกใจหมด ต่อไปแบงค์10แบงค์13นี่แบงค์10นะผมเห็นไหมนี่คือแบงค์10นะผม นะครับมียังไงบ้างมาดูกัน เดี๋ยวผมจัดไว้ก่อน จัดเอาไว้ ทุกคนเดี๋ยวผมจัดเรียงก่อนแล้วกัน นี่อยู่ เนี่ยประมาณนี้นะผม นี่ อันนี้อันที่หนึ่งนะครับผม อันที่สองนะครับ นี่ นะครับ นี่ ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ